ขอแลกทั้งใจแค่ได้
ทำไมนานขนาดนี้นะ หรือว่า เกิดอะไรขึ้นกับพลอย พลอย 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 นี่ปุ๊บ ไปพลอยไปกับพ่อ อดทนไว้นะลูก
ศาสตราจารย์
ด็อกเตอร์ ปาโล ด็อกเตอร์คิดจะทำอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งถามเลยค่ะรีบไปเถอะมันกำลังตามมา
เอ้าทุกคนขึ้นรถแล้ว
ไป
เยี่ยมเจอลูกซองไฟฟ้า
ปลดก็กำบัง
มากันแล้วค่ะ คุณไทยศาสตราจารย์คะคุณไทยปลอดภัยใช่ไหมคะ
ศาสตราจารย์คะประธานาธิบดีพาตัวพลอยกลับมาแล้วค่ะอยู่ด้านในค่ะ
เฮ้ยคุณแทน
แทน
เฮ้ยนี่ฟาโรนี่
แทนนี่มันอะไรกันคะ
คุณอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยครับ รีบพาเขาเข้าไปข้างในก่อนนะครับ
ค่ะ แทน แทนแทนนี่คุณเป็นอะไรคะแทน แทน
ไหวไหมคะคุณแทน
แทน คุณเป็นอะไรคะแทน
ทำไมดีคะโอ้คุณแทนไหวไหมคะเนี่ย
แทน โอ้ยคุณเป็นอะไรอะแทน แทน แทน คุณต้องไม่เป็นอะไรนะ
อันตราย ระบบพลังขัดข้อง พลังฮีโร่ไม่เหลือในระบบ ยืนยัน พลังฮีโร่ไม่เหลือในระบบ
อีฟ กู้ระบบพลังงานสำรอง
รับทราบ
พวกเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
พวกเขาไม่เป็นอะไรหรอก แค่ไม่เหลือพลังงานอยู่เท่านั้น
ด็อกเตอร์
คะ
ระบบสั่งการหลักผิดพลาด ไวรัสกำลังแทรกแซงระบบปฏิบัติการนาโนชิป
เลดี้ปล่อยไวรัสเข้าทำลายระบบของฟาโรห์
เลดี้เป็นมือขวาของฟาโรห์ เธอจะทำงั้นทำไมอ่ะ
ตรวจพบพลังฮีโร่ระดับสูงสุด ยืนยัน ตรวจพบพลังฮีโร่ระดับสูงสุด
พบพลังฮีโร่งั้นเหรอ ที่ไหนอีฟ
หัวใจฟาโรห์ยืนยัน หัวใจฟาโรห์
ฟาโรห์ดึงพลังของแทนและไทยมาเก็บไว้ที่หัวใจ
อย่างนี้นี่เอง เลดี้หักหลังฟาโรห์เพื่อแย่งชิงหัวใจ
แล้วเราจะทำยังไงคะศาสตราจารย์
ผมจะลองพยายามหาทางต้านทานไวรัสดู อาจจะช่วยเขาได้
ศาสตราจารย์ต้องช่วยเขาให้ได้นะคะ ฉันขอร้องนะคะศาสตราจารย์
ครับ
คงเดช ลูกสาวของท่านเป็นยังไงบ้างคะ
พลอย ปลอดภัยแล้วครับ แต่ตอนนี้ยังหลับยังไม่รู้สึกตัวเลย
ฉันต้องขอบคุณท่านแล้วก็ลูกสาวของท่านมากนะคะที่ช่วยพวกเรา
เราสองคน เหมือนคนที่ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันน่ะ ผมว่ายังไงเราก็ต้องหาทางช่วยกัน
ลูกสาวของท่าน ทำให้ฉันมีความหวัง ในเมื่อปาฏิหาริย์ยังเกิดขึ้นกับเธอได้ ก็น่าจะเกิดขึ้นกับคนอื่นได้เหมือนกัน
ดร.กำลังหมายถึง ฟาโรห์อย่างนั้นใช่ไหม ฟาโรห์ จะสามารถ กลับมาเป็น คงเดช คนเดิมของคุณได้อย่างนั้นเหรอ
ฉันเชื่อค่ะ ว่าความดีไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ มันถูกความชั่วครอบงำ ฉันจะล้างความชั่วออกไปจากตัวเขาให้ได้ค่ะ พวกแกยังตายไม่ได้ จนกว่าฉันจะได้ครอบครองหัวใจของฟาโรห์ เริ่มการชาร์จพลังงาน
โปรแกรมต้านไวรัสไม่ได้ผล เริ่มการสร้างโปรแกรมต้านไวรัสครั้งที่ 21
หยุดได้แล้วอีฟ โปรแกรมต้านไวรัสไม่ได้ผล มันจบแล้ว
หยุดการกู้ภัยฮีโร่ ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียฮีโร่
ศาสตราจารย์คะเขาเป็นยังไงคะ
ผมเกรงว่ามันจะสายเกินไปแล้วด็อกเตอร์
สายเกินไป หมายความว่ายังไงคะ
ไวรัสได้ทำลายฟาโรห์จนหมดสิ้นแล้ว เขาไม่สามารถที่จะสั่งการหรือควบคุมอะไรได้อีกต่อไป
แม้แต่พลังของแทนกับไทยก็ช่วยอะไรไม่ได้เหรอคะ
ระบบหลักของฮีโร่ เปรียบเสมือนกับสมองของมนุษย์ เมื่อสมองถูกทำลาย ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายได้ เขาไม่สามารถที่จะควบคุมหรือสั่งการนาโนชิปได้ ถึงจะมีพลังสักแค่ไหน ก็ไม่มีความหมาย เพราะเขาไม่สามารถที่จะใช้พลังนั้นได้
ฟาโรห์มีพลังแต่ไม่สามารถจะนำพลังมาใช้ได้ ก็เท่ากับพลังนั้นไร้ค่า
ต้องครับ ตอนนี้ฟาโรห์มีสภาพที่ไม่ต่างจากมนุษย์ธรรมดาที่อยู่ในร่างฮีโร่เท่านั้น เราช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอก
ถึงเราจะช่วยฟาโรห์ ให้กลับมาเป็นฮีโร่ไม่ได้ แต่เราก็อาจจะช่วยให้เขา กลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดาได้นะคะ ฉันจะลงมือเองค่ะ ฉันจะพยายามช่วยให้เขากลับมาเป็นคงเดชให้ได้ค่ะ